ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้กำลังจับระดับพื้นอยู่นะคะ ก่อนที่จะปูกระเบื้อง
เป็นจุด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 
ใครก็รับไม่ได้นะครับ เป็นช่างมีระดับ อันนี้ใช่ป่ะเนี่ย
เนี่ยเหรอพี่
ใช่ใช่
อืม
อันนี้จุดบนนะ
หืม
อันนี้จุดบนเดี๋ยวพี่จุดไว้เฉยไง
อืม
เออพี่ปูจะได้ตามขีดปูนตามขอบให้ออกให้เพื่อน
อืม ตอนนี้เขากำลังวัดแล้วนะคะพื้นที่วัด
ทำอะไรเนี่ย
คนมีระดับเด้
พื้นที่ นะแล้วก็เซาะ
ฮะ
คนมีระดับ
ปูนออกจากข้างๆก่อนนะคะ
อันนี้ระดับเหรอ
เพราะว่ามันจะมีปูนอยู่
ขนาดขีดเส้นยังใช้ระดับเลยเนาะ
ว้าย ขีดเส้นกับใส่ระดับน้ำบ่ได้ขีดอ่ะ
เออ
บ่ธรรมดาเด้สร้าง
อืม
สร้างกับสร้างสร้างตรงจากญี่ปุ่นคนนี้
ขอหน่อยเถอะขอหน่อยอ้าไม่ใช้ขนาดนี้อ่ะ
<laughs>
ไม่ถ้าญี่ปุ่นเขาทำมีป่ะ
อันนี้ช่างญี่ปุ่น
จังซี่เลยเนาะสร้างญี่ปุ่นนั่นน่ะ
อันนั้นช่างไทย
นี่เหรออืม
ต้องเอาระดับใส่อย่างนี้นะ
โอ้ยต้องใส่ระดับน้ำคนนี้
อื ม
สั่งตรงจากญี่ปุ่นคนนี้สั่ง
เดี๋ยวมันไม่ตรงก็หาว่าผมเป็นความผิดผมอีก
เออ ใช่ถูกต้อง
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
หนูเคยเคยโทษหรือยัง ยัง
โทษโทษเรื่อยเลย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยว แล้วอันนี้ทำอะไร
<laughs> อันนี้มารอผสมปูนค่ะ
ปูนอะไร
แล้ว
มีข้าวผสมปูนเหรอ
อะ
มีข้าวผสมปูนเหรอ
ขี้ข้า แมนแมน
<laughs>
โอ้
หาเรื่องอีกแล้ว
นั่งอยู่ขอบหน้าต่างบอกผสมปูน
เอา ก็ต้องวัดก่อนเนาะชิดเนาะ เออ
บอกเตรียมผสมปูนก็ต้องบอกอันนี้
อ่ะเตรียม เตรียมแล้ว
เออ
เตรียมแล้ว แต่ยังไม่ได้สมสมเด้
บอกผสมปูน เขาก็เถียงอย่างนี้
อืม <laughs> ปาดกระเบื้องงามแท้ โอ้อันนี้มันแยกกระเบื้องเนาะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นเบาเบา
อันนี้กระเบื้องหรืออะไรนี่กระเบื้อง
เดี๋ยวโต๊ะครับต้องเป็นโต๊ะ
โอ้โห
โอ้ไหนดูแผ่นแรกนี่เป็นยังไง
นี่ไงครับ นี่
ว้าว ว้าว
จะพูดได้ฉาบผู้ฉาบก็บ่เก็บขี้ปูน
อืม
หืม อะไรทั้งนั้น
อันนี้ อันนี้ช่างนะ
ทำงานผู้จัดเก็บที่ปูน
ช่างปูกระเบื้องนะคะ
ทำไปบ่นไปโอ้
ฉาบทั้งนี้ก็ฉาบเป็นเนาะเฮ้ย
ถ้าเกิดทำหมดแล้วเจ้าจะทำงานตรงไหนก็ต้อง
เออ
เอาไว้ให้เจ้าทำเลย พกด้วย ช่างมีระดับ
โอ้ช่างมีระดับมันสิเกะกะนะระดับเนี่ย
เออมันต้องใช้ด้วยนะเวลาซ้อพื้นเสมอกันหรือยัง
อ๋อ
โอ้โห
ไว้วางไว้ ช่างมีระดับ
<laughs> ช่างมีระดับต้องมีระดับติดตัวไปนะ เออ
สิว่าบ่มีระดับ
อืมวันนี้ลุงช่างถ่ายคลิปเองนะวันนี้
เอา อืม
ช่างมีระดับ
อืม
ทำดีช่างใหม่
โอ้โหช่างมีระดับฮะ ดูช่างมีระดับ
ซับปูนกับมีระดับโอ้โห
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ให้
เอา
เอาให้มันเสมอกันนะ
เอาเลเซอร์อีกเหรอ
ครับผม
อุ้ย
เฮ้ยเอาให้ตรงนั่นหน่อยดิ
นี่อะไรเนี่ยโอ้
เห็นเห็นเส้นไหมเห็นเส้นไหม เอาดีๆตรงเส้นอ่ะตรงเส้นอ่ะ
ครับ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  มีระดับตัวนี้
ฮะ
ระดับสองระดับกูนะ ระดับน้ำกับระดับเลเซอร์
อ่ะทำไมมันไม่ทำงาน
ปิดแล้วครับผม
โอ้มันนั่งอย่างนี้ก็ทำงานบ่
เพราะว่า นี่นี่เขาเขามีระดับอยู่แล้ว
โอ้ช่างมีระดับครับพกระดับตลอด
ต้องต้องเปลี่ยนกางเกงยีนนะไม่งั้นทะลุเป้า
ช่างมีระดับพกระดับตลอด
ไม่งั้นทำงานทะลุเป้าอีกอะ
อืม
โอ้วันนี้ทำไม โอ้โห กางเกงชิดแต่ละตัวขาดเป้าหมดเลยนะพี่น้อง
มันเล็กไป
แล้วก็จะให้แบบเบิ้งหน้าสงสารแน่
มันเล็กไปหมดแล้วตอนนี้
อ๋อ
กางเกงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขาดเบิดแล้วนี่นะ
เออ เอาทำไมจำมาซื้อ
โอ้ยตะขาดไฟกับท่านใจอยู่
แม่ เอาเอาเรื่องจริงมาคุย
สิมาซื้อกางเกง สิไอ้คอลลาเจนเด้อพี่น้องคอลลาเจนเด้อ
เป็นมหาสงสาร
อืม
ยากนะมันเปล่าเนาะ
มันเกะกะน้ำไอ้ระดับนี่ล่ะ
เอาออกสั่น
เกะกะน้ำระดับนี่ล่ะ
ไป
เราเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วก็ไป
เออเราเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขา ปูกระเบื้องให้เนี่ย
เริ่มจากตรงไหนนะตรงนี้เหรอ
ก็จะ
เดี๋ยวจะเจ้าเสียยังไง
เอา ห้องสี่เมตร
เราต้องเริ่มจากต่ำไปหาสูงป่ะฮะหรือว่ายังไง
ห้องสี่เมตร ห้องสี่เมตรเพราะเราทำเกยตุ่นไงเดี๋ยวจะเอา ตัวเกยตุ่นไปก่อน เอ่อ หกสิบหก หกห้าสามสิบหกหกสามหก
บัดังก็
เออเออคลักคลักคลักบอก
หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสองเจ็ดแถว
ดูด่าเอสชิดนะ เอฟซี
เจ็ดสี่สิบสอง
ดูด่าเอสชิดไปก่อน
เอาตัวเศษไว้ไหน เศษไว้ข้างไหน
ตรงประตูก็ได้
หกเจ็ดสี่สองก็ต้องเอา เอาตัวเหลือไว้ฝั่งนี้เลย
อืมไว้ขอบ
ไว้นี้หรือฝั่งนู้น
โอ้อันนี้ดิ
งาน หรือจะฝั่งนี้เต็ม
มันได้สี่เมตรอยู่บ่หัวหน้า
อ้าวก็คำนวณแล้วไงหกเจ็ดสี่สองนี่ก็เกินตั้งยี่สิบเซนแล้วกระเบื้องไงได้ตัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไงจะเอาไว้ฝั่งไหน
จังไดเจ้าก็ติดขอบเสาอยู่แล้วเจ้าก็ต้องตั้งระดับให้มันตรงก่อนอยู่แล้ว อันนั้นก็ติดขอบเสาอยู่แล้ว
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเต็มเนาะ
เออ แมน
ฝั่งนี้เอาเต็มจะได้ปาดจะได้ปาดกระเบื้องทีเดียว
เออ แมน
มันจะได้ไปตัดอยู่มุมเดียวไง
เออโอเค
หกเจ็ดสี่สิบสอง
โอเค
อ่า หก หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหก
เออ
หกหกสามสิบหกเนี่ยมันได้สามเมตรหกสิบมันก็จะมาตรงนี้หกเมตรสามสิบหกเมตรไอ้สามเมตรหกสิบก็ประมาณนี้
หกเจ็ดสี่สิบ แมน
มันไปถึงตัวนี้ยังไงก็ต้องได้ตัดเป็นเศษไง
ตัวนี้มันสามเมตร
กระเบื้องตัดแถวเดียว
สามเมตรเก้าสิบแปด
เออประมาณนั้นแหละมันก็ก็บอก
ตอนนี้ก็
เพราะว่าวัดเล็ก
แล้วว่าแบบนี้
กำลังวัด
กับวัด
มันเหลือไว้ใช่
วัดเล็กกับวัด
พื้นที่นะในการปู
งั้นเอาฝั่งนี้เต็มเนาะ
เอาฟังนั้นเต็ม
กระเบื้องนะคะ
ฟังนั้นค่อยเต็ม
ภายในห้องนะคะ
ฝั่งนี้เต็ม
เออ
ห้องมาได้เส้นเลย
เพราะว่ามันต่อออกมาจากบ้านไงต้องให้มันเต็มออกมาก่อน
อ้าวคือกี่ข้านแล้วลูกพี่ลูกพี่แท้
มันกี่ข้าง
หก ยี่สิบ พี่โต๊ะตลับเมตรไปวัดมุมนี้
พี่แอนเอาเสียมสับปลามาหน่อย
ครับ
เสียมสับปลาเสียมมาซอกปูนก่อน
เสียมสับป่า ครับ เนี่ยเตรียมพื้นที่ก่อนนะคะ
ติดผนังเลย ของพี่ตูกี่เซน
สาม สองจุดสามสามสองจุดสาม
ถึงกับหายใจนะฮะฮือ
สามสองจุดสาม
นะ
สามสิบไหม
อันนี้ก็เป็นปูนนะฮะเดี๋ยวยัง เอ่อยังไม่ได้ผสมนะคะทุกคนเดี๋ยวรอก่อน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
สามจุดสี่
เอฟซี ทุกท่านมากค่ะฝากผลิตภัณฑ์คอลลาเจนด้วยนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
เอ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ